สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์อีกครั้งนะครับ คราวนี้เรามาที่คนลัคนาราศีเมถุนกันนะครับ สัญลักษณ์เป็นคนคู่นะครับ ดาวประจำตัวเป็นดาวพุธนะครับ ดาวพุธ นั้นโคจรเป็นอย่างไรบ้างมาติดตามชมกัน ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมจนถึงวันที่สี่กรกฎาคมดาวพุธโคจรอยู่ในภพวินาศ เพราะฉะนั้น หนึ่งถึงสี่ ท่านจะมีความเครียดค่อนข้างเยอะ หลังจากนั้นวันที่สี่กรกฎาคมนะครับ ดาวพุธโคจรย้ายราศีท่านก็จะมีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น ตัดสินใจทำอะไรก็แล้วแต่ก็จะใช้ตัวเองเป็น ตัวตัดสินไม่เชื่อใครไม่ฟังใครแต่รับฟังเหตุผลนะ นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยมันจะมีปัญหาเข้ามาในช่วงที่ดาวพุธนั้นโคจรอยู่ใน ราศีเมถุนแม้เป็นเกษตรแต่ในวันที่นะครับ สิบสอง กรกฎาคม ดาวเสาร์โคจรถอยหลังกลับมาเล็งลักษณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจาก สิบสอง กรกฎาคมแล้วไม่ควรตัดสินใจอะไรใหญ่ๆนะครับ หรือมีการเปลี่ยนแปลงย้ายบ้านย้ายที่ทำงานอะไรในช่วงนั้นนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือดาวเสาร์นั้นเป็นดาว บาปเคราะห์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วย มันจะส่งผลไม่ดีกับท่านหลายๆทางด้วยกัน นะครับ หลังจากนั้นนะครับดาวพุธนั้นจะโคจรอยู่ในราศีเมถุนตั้งแต่วันที่สี่กรกฎาคมจนถึงยี่สิบเจ็ด นะครับ แล้วช่วงนั้นเนี่ยดาวพุธ โคจรทับกับดาวราหูด้วย เป็นคู่ศัตรูใหญ่ แต่ดาวราหูนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนภพสุภะ เป็นไปได้สูงที่ว่าไอ้ความมั่นใจของท่าน นะครับ มีอุบัติเหตุในชีวิตเกิดขึ้นแน่นอนและมีการทะเลาะเบาะแว้งกับผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีใครยกตำแหน่งให้ท่าน หรือท่านได้เลื่อนตำแหน่งตรงนี้ แล้วเขาตัดสินใจถามท่านว่าท่านจะเอาไหม เป็นไปได้เลื่อนไปก่อน เพราะถ้ารับเนี่ยมีปัญหาแน่นอน แม้ว่าดาวสุภะนั้นจะทับตัวแล้ว มันเป็นโอกาสอันดีของท่าน แต่ เสาที่เล็งเนี่ยอาจารย์มองว่าถ้าไปแล้วมันจะมีปัญหาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน หรือมันมีแผลเน่าเวอะหวะ ที่ท่านจะต้องไปรักษาไปสมานอยู่ ภายนอกอาจจะดูดีแต่ไปแล้วอาจจะไม่ดีก็ได้ นะครับ ทีนี้หลังจาก ยี่สิบเจ็ด นะครับ กรกฎาคมจนถึง สิบสาม สิงหาช่วงนั้นท่านจะคิดแต่เรื่องเงินการหารายได้เพราะว่าดาว ตัวท่านโคจรนะครับอยู่ในเรือนภพการเงินก็จะคิดแต่เรื่องเงินคิดหาเงินเป็นส่วนใหญ่หลังจากนั้นวันที่ สิบสาม สิงหาจนถึง สามสิบ นะครับ ดาวพุธโคจรได้ตำแหน่งมหาจักรและราชาโชคอยู่ในภพสัจชะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นช่วงที่ท่านจะมีการติดต่อพบปะพูดคุยเจอเพื่อนเจอฝูง นะครับได้ไป entertain ได้ไปเที่ยวอะไรต่างๆในช่วงดังกล่าวช่วงแรกจะมีค่าใช้จ่ายเยอะหน่อยหลังจากนั้นก็มีการต่อรองเจรจาที่สมเหตุสมผลดูแล้วท่านได้เปรียบหรือเป็นอะไรที่ท่านรับได้ หลังจากนั้นท่านก็จะเริ่มคิดการใหญ่ นะครับมีการศึกษาหาข้อมูลวางแผนอะไรต่างๆนะครับในช่วงตั้งแต่วันที่ สามสิบ สิงหาจนถึง สิบเก้า กันยาเพราะดาวนั้นได้ตำแหน่งอุดอยู่ในภพพันธุก็คิดเกี่ยวกับการสร้างครอบครัวซื้อบ้านซื้อรถหรือศึกษาข้อมูลเพื่อจะทำอะไรต่างๆนะครับแต่นะครับ ช่วงดังกล่าวเนี่ยนะครับจะต้อง วางแผนแล้วก็อย่าเพิ่งทำเพราะเดี๋ยวดาวเนี่ยจะถอยหลังนะครับมันอาจจะคิดไม่ตกหรือคิดแล้วทำเร็วไปอะไรเงี้ยยังไม่ใช่ช่วงที่ดีเท่าไหร่ หลังจากนั้นนะครับในช่วง สามสิบ สิงหาจนถึง สิบเก้า กันยานี้ดาวราหูโคจร ย้ายราศีไปอยู่ในภพวินาศ เมื่อโคจรออกไปนะครับเสายังเล็งลัคนาอยู่ นะครับและพฤหัสก็ยังคงถอยหลังอยู่ ก็ยังไม่ใช่ช่วงดีที่จะมีแฟนมีคู่หรือตัดสินใจลงทุนอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็แค่วางแผนไปก่อนหลังจากนั้นนะครับ สิบเก้า กันยานะครับไปจนถึง สอง ตุลาดาวจันทร์เออขอโทษดาวพุธนั้นโคจรย้ายเข้ามาอยู่ในภพปุตตะแปลว่าท่านจะมีรายได้เสริมมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมีความคิดอะไรใหม่ๆที่ดีขึ้น นะครับ ดาวพฤหัสกลับมาเดินในวันที่ ยี่สิบสาม กันยาดาวเสาร์โคจรกลับมาเดินเป็นปกติในวันที่ สิบแปด กันยาเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างเริ่มเข้าที่เข้าทางแต่เสาร์ก็ยังคงเล็งลัคนาอยู่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ก็ยังมองว่าช่วงที่เสาเล็งลัคนาแม้จะกลับมาเดินใหม่ ก็ยังไม่ใช่ช่วงที่ดีในการตัดสินใจอะไรเพราะเสาร์ที่กลับมาเดินใหม่นั้นเสวยมหัทโนฤกษ์แต่ยังไม่ได้โคจรเข้าสู่นวางที่เสวยวรโคตมะนวางเพราะฉะนั้นก็ยังคงให้โทษอยู่แต่การให้โทษก็จะเบาลงกว่าการที่ดาวเสาร์มันโคจรถอยหลังนะ นะครับหลังจากนั้นวันที่สองตุลาปรากฏว่าดาวจิตใจท่านเกิดอ่อนกำลังถอยหลัง นะครับถอยหลังแล้วก็ย้ายกลับเข้ามาอยู่ในราศีกันนะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันที่สองตุลาจนถึงยี่สิบสองตุลาเนี่ยนะครับท่านก็จะมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องลูกน้องเรื่องครอบครัวนะครับเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆเรื่องรายได้ที่ท่านคิดว่ามันจะเป็นไปตามเป้าอะไรต่างๆก็จะมีความวิตกกังวลแต่ยังดีอยู่ว่า ตั้งแต่วันที่สิบตุลาจนถึงยี่สิบสองนั้นดาวมันถอยหลังอยู่ใน เรือนภพหรือในบ้านของท่านเป็นเกษตร เพราะฉะนั้นเนี่ยไอการที่กลับมาคิดมาวางแผนใหม่เนี่ยมันน่าจะได้คำตอบที่ดีกว่าในช่วงวันที่สามสิบสิงหาจนถึงสิบเก้ากันยา หลังจากนั้นยี่สิบสองตุลานะครับดาวพุธกลับมาเดินใหม่มีการทบทวนเก็บข้อมูลเพิ่มขึ้นแล้วก็เตรียมตัวที่จะลงทุนหรือทำอะไรให้เป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะครับถือว่าเป็นช่วงที่ดีหลังจากนั้นเนี่ย สี่พฤศจิกาจนถึงยี่สิบห้าพฤศจิกาเป็นช่วงที่จะได้เริ่มต้นอย่างจริงจังมีรายได้เพิ่มเติมเสริมแต่งอะไรเข้ามานะครับแล้วก็ด้วยดาวราหู นะครับแล้วก็ดาวการงานนะครับที่ดวงหนึ่งไปอยู่ในภพวินาศอีกดวงหนึ่งไปอยู่ในภพมรณะก็จะเป็นไปได้สูงที่ท่านอาจจะมีการย้ายบ้านเปลี่ยนงานย้ายที่อยู่ในช่วงดังกล่าวแต่นะครับถามว่าดาวเสาร์ที่เล็งลัคนาคนราศี เมถุนน่ะเล็งนานไหมเล็งถึงเมื่อไหร่ก็ตอบได้เลยมันเล็งจนถึงวันที่ห้าธันวากว่าจะย้ายราศีแต่ทุกอย่างมันจะค่อยๆเริ่มดีขึ้นหลังจากวันที่สิบสี่พฤศจิกาเพราะดาวพฤหัสกับดาวเสาร์นั้นโคจรเป็นเกษตรสลับเรือนนะครับเรื่องสุขภาพเอ่ยเรื่องการงานเอ่ยจะค่อยๆดีขึ้น ทีนี้ให้ท่านระวังจะมีปัญหากับเจ้านายในช่วงวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกาจนถึงวันที่สิบสองธันวาช่วงนั้นหนึ่งย้ายโคจรเข้าอยู่ในภพอริสองถูกดาวราหูเล็งซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านได้ตำแหน่งในช่วงนี้จะเป็นตำแหน่งที่มีปัญหาต้องแก้ไขค่อนข้างสูงขอให้ท่านใจเย็นแล้วก็ไม่ทะเลาะเบาะแว้งไม่ระเบิดอารมณ์ใส่ใครนะครับหลังจากนั้นวันที่สิบสองธันวาจนถึงสามสิบธันวาดาวของท่านนั้นโคจรเข้าไปอยู่ในตำแหน่งประ ทำให้ตัวท่านเนี่ยไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองมีความเกรงใจนะครับหลังจากนั้นนะครับส มสิบ ธันวาไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาหนึ่งวัน นะครับของปีนี้ดาวท่านจะโคจรเข้าไปอยู่ในภพมรณะก็ขอให้ท่านระวังเรื่องอุบัติเหตุแล้วก็เรื่องสุขภาพด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมถุนเนี่ยกว่าเสาจะเลิกเล็งรักแบบจริงจังแบบไม่กลับมาอีกแล้วเนี่ยห้าธันวาเลยนะครับ อ่ะทีนี้นะครับเรามาดูเรื่องอื่นกันบ้างนะครับถ้าเป็นเรื่องการเงินอาจารย์ไม่ได้ลืมแต่เนื่องจากการเงินของคนลัคนาราศี เมถุนนั้นนะครับเป็นดาวจันทร์ดาวจันทร์เดินเร็วถ้านะครับคนลัคนาราศีเมถุนอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ไป ติดตามในดวงรายเดือนจะมีบอกเป็นรายวันให้เลยว่าวันไหนได้เงินวันไหนเสียตังค์ช่วงไหนลงทุนอะไรได้บ้างนะครับติดตามโหราพญายักษ์ไปเรื่อยๆทีนี้ถ้าจะมองเรื่องลาภผลเงินทองอาจารย์ขอใช้ดาวศุกร์เป็นตัวช่วยเพราะดาวศุกร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนภพปุตตะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับดาวศุกร์นั้นนะครับจะถอยหลังตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาไปจนถึงวันที่ หก กรกฎาคมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรื่องรายได้เสริมนั้นจะมีปัญหาแค่ช่วงสั้นๆครับ ยี่สิบห้า พฤษภาจนถึง หก กรกฎาคมส่วนเงินเก็บนะครับเงินเก็บนั้นดาวลาภะนะครับจะโคจรถอยหลังในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับและ นอกจากดาวอังคารถอยหลังแล้วในเรือนภพลาภะยังมีดาวมฤตยูนั้นโคจรถอยหลังด้วย เพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่านะครับเงินที่หายาก นั้นเงินที่หาเข้ามายากรักษาให้มันอยู่ยิ่งยากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ปีนี้นะครับในครึ่งปีหลังการันตีเลยว่าเมถุนเป็นอะไรที่กระเป๋าฉีกฉีกแล้วฉีกอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวางแผนเรื่องการเงินให้ดีนะครับอะไรถ้าอยากได้แล้วมันไม่มีประโยชน์อย่าไปเอามานะครับอะไรที่มันอยากได้แล้วไม่มีประโยชน์อย่าไปเอามานะครับดูตามนี้ปรากฏว่านะครับดาวอังคารนั้นโคจรถอยหลังตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดกันยาจนถึงยี่สิบเจ็ดพฤศจิกา ต่อมาดาวมฤตยูถอยหลังตั้งแต่ยี่สิบสอง กันยาไปจนถึงวันที่ห้ามกรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเงินเก็บเนี่ย คงเป็นอะไรที่ยากมากสำหรับเมถุนเพราะว่า ดาวหลายๆด้านเนี่ยทำร้ายเมถุนเหลือเกินแต่ว่าอาจารย์มองว่าปีหน้าจะเริ่มดีแล้วเสาไม่มาเล็งลัคนาแล้วนะครับก็น่าจะบรรเทาเบาบางลงได้นะครับถามว่าจริงๆแล้วถ้าจะให้เหลือเก็บเนี่ยควรจะมีช่วงไหนก็ตอบเลยครับ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกาไปแล้วนะครับจะเริ่มเหลือเก็บมากขึ้นทีนี้เรามาดูด้านการงานกันปรากฏว่าดาวคนรักกับดาวการงานนั้นเป็นดาวดวงเดียวกันคือเป็นดาวพฤหัสนะครับเป็นดาวดวงเดียวกันคือดาวพฤหัสทีนี้ปรากฏว่าดาวพฤหัสถอยหลังตั้งแต่วันที่ สิบสอง พฤษภานะครับที่อาจารย์อัดณวันนี้เนี่ยคือเดือนมีนาปลายเดือนมีนานะครับอาจารย์อัดแล้วก็นะครับลงก่อนเพื่อจะให้ทุกท่านเนี่ยที่เป็นแฟนคลับเป็นลูกเพจของอาจารย์เนี่ยนะครับรู้ล่วงหน้าก่อนจะได้วางแผนธุรกิจวางแผนอะไรได้ถูกนะครับทีนี้เรามาดูกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องการงานปรากฏว่าเปิดหัวมาหนึ่งกรกฎาคมดาวพฤหัสโคจรอยู่ในภพมรณะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับดาวมันถอยหลังตั้งแต่วันที่สิบสองนะครับมาเรื่อยๆจนถึงหนึ่งกรกฎาคมนะครับเพราะฉะนั้นครึ่งปีหลังเนี่ยดาวพฤหัสก็ยังอยู่ในภพมรณะอยู่เพราะฉะนั้นใครมีงานประจำยึดให้ดีอย่าย้ายงานอย่าเปลี่ยนงานห้ามอย่าเปลี่ยนงานอย่าย้ายงานหรืออย่าลาออกจากงานแต่พวกที่โดนเลิกจ้างหรือโดนไล่ออกแบบไม่มีเหตุผลเพราะธุรกิจมันเจ๊งอันนี้ก็สุดวิสัยไม่สามารถจะแก้อะไรได้แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ได้อยู่ในเคสนั้นเนี่ยก็อดทนนะครับสู้กับมันนิดนึงทีนี้เนี่ยวันที่นะครับสิบเจ็ดกรกฎาคมดาวพฤหัสโคจรย้ายกลับมาเป็นเกษตรแต่ก่อนที่ดาวการงานซึ่งเป็นดาวพฤหัสจะย้ายกลับมาเป็นเกษตรนั้นดาวเสาร์ได้โคจรถอยหลังกลับมาก่อนทำให้นะครับจะมีปัญหาเต็มๆคืองานที่ทำเป็นคู่บัดดี้งานที่ทำเป็นกลุ่มหรือธุรกิจที่มีการร่วมหุ้นลงทุนด้วยกันจะมีปัญหาแบบใหญ่โตมากมายมหาศาลเกิดการถอนหุ้นถอนทุนเปลี่ยนผู้ถือหุ้นหรืออะไรมากมายหลายอย่างเนี่ยขอให้เตรียมรับมือไว้ในช่วงดังกล่าวและอีกอย่างหนึ่งคือเสาร์นั้นเป็นคาดประจำณละราศีคือราศีธนูนั้นเป็นสีนละราศีเป็นคาดแปลว่าเกิดขึ้นแน่แสดงว่าไอ้ปัญหาที่ท่านเคยโดนเมื่อปลายปีหกสองมันจะมาเกิดกับท่านในช่วงนี้ของปีหกสามนะครับก็คือตั้งแต่วันที่สิบสองกรกฎาคมไปจนถึงนะครับวันที่ห้า ธันวาเพราะดาวเสาร์เนี่ยจะโคจร ย้ายเข้าไปเป็นเกษตรในวันที่ห้าธันวาเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เมถุนจะต้อง ตรวจสอบไม่ไว้ใจในการทำธุรกิจอะไรกับใครตัวเลข เราไม่เก่งก็ต้องหัดไปดูไปนี่หรือถ้าคิดว่าเราไม่โกงเงินทุกบาททุกสตางค์บอกหุ้นส่วนเลยขอเข้าบัญชีฉันเดี๋ยวฉันจัดการให้ นะครับอะไรอย่างนี้เป็นต้นและอย่างหนึ่งคือพฤหัสที่โคจรถอยหลังมันทำให้งานท่านเนี่ย เป็นไปด้วยความล่าช้าหรือนะครับถ้าท่านเป็นพ่อค้าคนกลางมีออเดอร์เข้ามาเขาจ่ายสดเข้ามาแต่ท่านดันไปซื้อของ เข้ามาไม่ได้ตามออเดอร์เพราะฉะนั้นระวังโดนปรับ นะครับระวังสินค้าที่ได้มาไม่ได้มาตรฐานหรือมีตำหนิหรือมีอุบัติเหตุในการขนส่งหรือ นะครับ ย้ายของ การจัดเก็บอะไรต่างๆต้องระวังตรงนี้นะครับแล้วเสาร์กับพฤหัสที่ถอยหลังบ่งบอกว่านะครับอย่างที่เคยอาจารย์เคยสอนไว้การ ก่อสร้างเนี่ยเราดูดาวสามดวงอังคารพฤหัสเสาร์ปรากฏว่าอังคารกับพฤหัส เสาร์เนี่ยเสาร์กับอังพฤหัสเนี่ยถอยหลังยิ่งไม่ควรก่อสร้างอะไรต่างๆเลย นะครับเพราะฉะนั้น นะครับเรื่องงานก็คงยังมีปัญหาอย่างหนักหน่วงแต่ด้วยความที่มันเป็นเกษตรมันก็ยังพอคุ้มครองได้ว่า นะครับก็ยังมีความมั่นคงเรื่องงานอยู่ถ้าไปถอยหลังในเรือนอื่นอาจจะโดนไล่ออกหรือเลิกจ้างหรือ อะไรไปแล้วแต่ถ้าใครไม่โดนไล่ออกไม่โดนเลิกจ้างอย่าลาออกอย่าย้ายงานนะครับ งานหนักหนักและก็หนักมากด้วยทีนี้เนี่ยถามว่าไอ้ความหนักมากมันจะเริ่มกลับมาเข้ารูปเข้ารอยเมื่อไหร่ดาวพฤหัสจะกลับมาเดินเป็นปกติในวันที่ยี่สิบสามกันยา เพราะฉะนั้นหลังจากยี่สิบสามกันยาดาวการงานท่านจะเริ่มแข็งแรงมากขึ้นแต่การงานที่เริ่มแข็งแรงมากขึ้นไม่ใช่ว่าท่านอยากจะทำอะไรก็ทำได้เพราะดาวเสาร์ก็ยังคงเล็งลัคนาอยู่และเสาร์ไม่ได้ให้คุณในช่วงดังกล่าวเพราะฉะนั้นควรจะรอ หลังจากนั้นนะครับดาวการงาน โคจรย้ายราศีในวันที่สิบสี่พฤศจิกาเพราะฉะนั้นท่านจะถูกซื้อตัว จะถูกที่ทำงานเก่าเรียกตัวกลับไปทำหรือนะครับไอคนที่เคยเป็นหุ้นส่วนกับท่านขอมาหุ้นใหม่ เหมือนกับว่าเอ้ยธุรกิจมันเริ่มดีแล้วนี่หว่าที่กูโดดลงเรือจากเมืองไปวันนั้นกูขอกลับมาใหม่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ก็มันก็อยู่ที่ท่านว่าท่านจะเอายังไงนะครับเพราะว่าในช่วงดังกล่าวเนี่ยจะมีเสาร์กับพฤหัสเนี่ยโคจรมันเป็นเกษตรสลับเรือน หรืออาจจะได้ลูกค้าต่างประเทศนะครับหรือได้หุ้นส่วนเข้ามาแบบคาดไม่ถึงหรือไม่คาดฝันอะไรอย่างนี้เป็นต้นก็ถือว่าเป็นช่วงดีในช่วงที่พฤหัสกับเสาร์นั้นโคจรเป็นเกษตรสลับเรือนอาจารย์มองว่าการงานเริ่มดีแก้ปัญหาได้นะครับปะนั่นชนนี่ทุกอย่างทำได้เรียบร้อยไม่มีปัญหา เสร็จแล้วนะครับ วันที่ห้าธันวา ดาว เสาร์นะครับย้ายราศีเพราะฉะนั้นก่อนเจ็ดแล้วก็หลังเจ็ดให้ระวังด้านสุขภาพแล้วก็ระวังเรื่องคนรักแล้วก็ระวังเรื่องงาน นะครับก่อนเจ็ดก็คือตั้งแต่เดือนพฤศจิกาปลายเดือนพฤศจิกาไปจนถึงวันที่ สิบสอง ธันวา นะครับในช่วงนั้นให้ระวังสุขภาพระวังเรื่องงานระวังคนรักเพราะเสาร์เป็นดาวใหญ่พอย้ายราศีแล้วมันจะกระเพื่อมกับท่านเนี่ยส่งผลแรงมากๆเลย ทีนี้พอไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยเท่ากับดาวพฤหัสแล้วก็ดาวเสาร์นั้นโคจรไปอยู่มรณะกับท่านทีนี้เนี่ยท่านก็อาจจะต้องมองเรื่องหนึ่งบริษัทต่างชาติงานต่างประเทศงานต่างจังหวัดงานที่ไกลๆหรืออาจจะโดนโยกย้ายเปลี่ยนตำแหน่งไปอยู่ในสาขาไกลบ้าน ไกลที่หรือต้องไปพร้อมกับย้ายงานย้ายที่อยู่ในช่วงดังกล่าวด้วยนะครับก็ขอให้ทุกท่านผ่านไปได้แล้วกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องการงานทีนี้นะครับ เนื่องจากดาวการงานกับดาว ความรัก เหมือนกันคือดาวพฤหัสเพราะฉะนั้นขอพูดเรื่องความรักก่อนแล้วค่อยไปเรื่องสุขภาพนะนะครับในส่วนของความรักนะครับดาวพฤหัสที่ตกภพมรณะมันก็จะทำให้อะไรครับหนึ่งไม่ค่อยได้เจอแฟนคุยกับแฟนไม่ค่อยรู้เรื่องคุยคนละภาษาคุยกันแล้วก็ทะเลาะเบาะแว้งหรือแฟนหรือคนรักของเราเจ็บไข้ได้ป่วยสุขภาพไม่ดีหรือบางทีเขาก็เอาแต่ใจจนเกินไปทำให้เกิดมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับและก็มาดูตรงนี้ปรากฏว่าดาวพฤหัสที่ถอยหลัง นะครับมันให้ท่านทำให้ท่านมีปัญหาด้านความรัก มากๆเลย ถามว่าถ้ามีรักใหม่เข้ามาในช่วงนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่ดี ถามว่ามันจะไม่ดีถึงเมื่อไหร่ นะครับก็ต้องตอบเลยว่า เอาว่าเกือบทั้งปีอะนะครับเพราะหนึ่งดาวพฤหัสที่อยู่ในภพมรณะตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมจนถึงวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับโคจรถอยหลังอยู่ในภพมรณะด้วยไม่ควรรับใครเข้ามาในชีวิต หลังจากนั้น นะครับสิบเจ็ดกรกฎาคมดาวพฤหัสโคจรย้ายกลับมาอยู่ในตำแหน่งคนรักคู่ครองเป็นเกษตรแต่ยังคงถอยหลังอยู่แต่เนื่องจากพฤหัสกับเสาร์เนี่ยมันอยู่ด้วยกันมันจะทำให้เอฟเฟกต์คือคนดีไม่รักไปรักคนไม่ดีพอรักไปแล้วเลิกไม่ได้ เลิกไม่ขาด หรือไปเจอคนไม่ดีคนที่ไม่สมตัวนะครับก็จะเบียดบังทำร้ายท่านอะไรต่างๆนานาและท่านก็อยู่ในสถานที่เลิกไม่ได้ ด้วยสาเหตุอะไรบางอย่างมันทำให้มีปัญหาเยอะก็ ไม่อยากให้มีปัญหาในช่วงดังกล่าวนะครับอย่าให้แบบเกิดปัญหาคือคนดีไม่รักไปรักคนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าไปดูในคำกลอนของอาจารย์นวมก็จะทราบนะครับต่อมาหลังจากนั้นวันที่ สิบแปดกันยาดาวเสาร์กลับมาเดินเป็นปกติแต่ก็คงยังเล็งรักอยู่นะยังให้โทษอยู่นะ นะครับ ดาวพฤหัสกลับมาเดินเป็นปกติวันที่ยี่สิบสาม ทีนี้เนี่ยมันก็จะกลายเป็นอะไรครับ เจอคนที่ไม่ดี เลิกไม่ได้เพราะมันเป็นเกษตร นะครับแถมสร้างปัญหาแต่มันมีข้อดีอยู่หน่อยนึงคือตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามไป คนที่เข้ามาแม้จะไม่ดีกับท่านแต่หาเงินเก่ง เขาอาจจะเจ้าชู้มีแฟนหลายคนหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เขาหาเงินค่อนข้างเก่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยพอดาวพฤหัสเดินดี ปรากฏว่า เดินดีวันที่ ยี่สิบสามกันยา วันที่สองตุลาดาวตัวท่านโคจรถอยหลัง กลายเป็นว่าท่านเองเนี่ยที่ไม่มั่นใจในความรักที่มีเข้ามาแล้วก็ดาวตัวท่านนั้นถอยหลังตั้งแต่วันที่ สองตุลาจนถึงวันที่ยี่สิบสองตุลาเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแล take care ให้ดีว่าจะเอาแบบไหนนะครับกลายเป็นว่ามีคนดีเข้ามาหาเงินเก่งเข้ามาแต่ท่านไม่ชอบ ไม่โดน ใช้ภาษาคำนี้ไม่โดนอะไรประมาณนั้นนะครับหลังจากนั้นวันที่สิบสี่พฤศจิกา ดาวพฤหัสโคจรย้ายราศีเป็นเกษตรสลับเรือน ทีนี้คนที่เคยคุยอยู่มันจะกลับมาทั้งหมดเลย คนที่ไม่นึกไม่ฝันเป็นทั้งคนใหม่คนเก่าทีนี้เนี่ยมันจะทำให้ท่านปวดหัววุ่นวายนะครับมาลุมมาตุ้มลุมรักแต่ท่านคิดถึงแต่ท่านรักแต่ท่านทักหาแต่ท่าน นะครับในช่วงนั้นแต่การคบหรือการรักกันแบบนั้นเนี่ยมันจะเป็นแบบลับๆไม่เปิดเผยท่านจะมีการเหตุระวังเรื่องรถไฟชนกัน เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าช่วงดังกล่าวเนี่ยพฤหัสกับเสาร์เนี่ยมัน สลับไปสลับมาวุ่นวายมีปัญหาเยอะนะครับจะให้ดีเนี่ยให้ดาวมันย้ายให้มันเรียบร้อยก่อนเพราะว่าคนที่เข้ามาในช่วงนี้จะมีความลับกับท่านเยอะมากนะครับแล้วอาจารย์ดูแล้วเนี่ยคนที่เข้ามาในช่วงดังกล่าวจะมีรายได้แบบเทาๆด้วยอาจจะ เลี่ยงภาษีผิดกฎหมาย หรือ นะครับทำอะไรที่เราไม่คาดคิดเพราะฉะนั้นเนี่ย ให้คบกันนานๆแล้วดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาทำงานอะไร ที่มาเลี้ยงข้าวเราทุกวันที่พาเราไปเที่ยวทุกวันเนี่ยเขาทำงานอะไร ลองตรวจสอบดูให้ดีนะครับต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นวันที่ห้าธันวาดาวเสาร์ย้ายราศี นะครับ พฤหัสกับเสาร์ก็ไปตกอยู่ในภพมรณะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับแล้วมันก็เป็นมรณะที่มรณะจริงๆเพราะเสาร์มันเป็นเกษตร เพราะฉะนั้นก็จะเป็นคนต่างชาติคนต่างถิ่นหรือถ้าคบแล้วท่านอาจจะต้องไปอยู่ต่างประเทศหรือต่าง จังหวัดหรือต่างถิ่นย้ายบ้านตามเขาอะไรประมาณนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองเลือกคบดูให้ดีในช่วงที่ดาวถอยหลัง นะครับหรือกลับมาเดินหน้านั้นนะครับจะมีด้วยกันอยู่แค่สองฤกษ์คือมหัทโนฤกษ์กับโจโลฤกษ์นะครับในช่วงนะครับที่ดาวถอยหลังในช่วงแรกกรกฎานั้นดาวเสวยโจโลฤกษ์เป็นช่วงที่ไม่ดี คุยกันเนี่ยจะมีเพศสัมพันธ์กับท่านอย่างเดียวเลยไม่ได้คิดเรื่องอื่นเพราะฉะนั้นให้ระวัง นะครับส่วนพอดาวกลับมาเดินแล้วดาวเขาเสวยมหัทโนฤกษ์ก็จะได้คนที่ค่อนข้างเห็นแก่ตัวหน่อย นะครับเห็นแก่ตัวคิดถึงแต่ตัวเองเป็นหลักก็ต้องระวังแต่นะครับหลังจากที่ดาวเดินจะได้คนที่หาเงินค่อนข้างเก่งนะแต่ด้วยความที่เสามันเล็งเนี่ยผมกลัวเหลือเกินว่ามันจะทำให้ท่านช้ำใจ เลิกก็เลิกไม่ได้ต้องทนคบทนอยู่แบบช้ำๆไปอะไรเงี้ยก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยนี่ก็ เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องความรัก นะครับเมถุนเนี่ย จะให้ดีต้องรอพฤหัสออกจากภพมรณะซึ่งปีหนึ่ง นะครับปีหน้าเลยนะครับหกสี่เลยเดี๋ยวมาติดตามกันว่าจะเป็นตอนไหนอะไรยังไงเนอะอ่ะทีนี้มาดูด้านสุขภาพบ้างนะครับด้านสุขภาพดาวสุขภาพเป็นดาวเสาร์ ปรากฏว่าเปิดหัวมาวันที่หนึ่งกรกฎาคมดาวเสาร์ถอยหลัง ดาวเสาร์ถอยหลังและก็ถอยยาว นะครับมาย้ายราศีใน วันที่สิบสองกรกฎาคมเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งถึงสิบสองกรกฎาคมระวัง อุบัติเหตุจากการเดินทางเครื่องจักรเครื่องยนต์กลไก นะครับหรือท่านสับเพ่าเลินเล่อแล้วจะทำให้ท่านเจ็บตัว นะครับได้จะต้องระวังตรงนี้เยอะๆหลังจากนั้นดาวเสาร์โคจรมาเล็งลัคนาท่านหนึ่งเป็นพินทุบาทสองอยู่ในภพคนรักคู่ครองเพราะฉะนั้นต้องระวังจากกันทั้งที่ยังรักกันอยู่ ไม่รู้ว่าจากเป็นหรือจากตายเพราะนะครับมันมีดาวมฤตยูเนี่ยที่ส่งกระแสถึงดาวคนรักคู่ครองอยู่นะครับให้ระวังตรงนี้เป็นยิ่งยวดใครมีแฟนรักมากทำประกัน นะครับ ถามว่ามันจะโดนอะไรหนึ่งโดนตัวท่านด้วยเพราะเสาก็ส่งกระแสเล็งมาที่ลัคนาคนราศีเมถุนสองไปทำร้ายคู่รัก คนรักของท่านด้วยเพราะไปกุมกับดาวพฤหัสเป็นดาวคนรักก็ทำให้คนรักท่านไม่สบายเจ็บป่วย สามมันไปกระทบกับการงานท่านด้วยเพราะฉะนั้นใครที่นะครับทำงานอยู่หรือนะครับ ดำเนินกิจการธุรกิจอยู่อาจจะเกิดเหตุไม่คาดฝันเกี่ยวกับการงานของท่านด้วย นะครับหลายๆอย่างหรือบางทีการดีลกันถ้าเป็นเงินสดก็ดีไปแต่ถ้าเป็นเงินติดหรือมีเครดิตสามสิบวันห้าสิบวันหกสิบวันจะต้องระวัง การผิดสัญญาเกิดขึ้นในช่วงดังกล่าวด้วย นะครับเพราะว่ามรณะนั้นนอกจากแปลว่าสุขภาพแล้วมันยังแปลว่าเหตุไม่คาดฝัน นะครับเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้ก็จะต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ ถามว่าอาจารย์แล้วมันไม่มีเรื่องดีอะไรบ้างเลยเหรอก็อย่างที่บอกนะถ้าดาวดีอาจารย์ก็บอกดีดาวไม่ดีอาจารย์ก็ต้องบอกดาวไม่ดี นะครับจะไปวาดฝันให้เราว่าเอ้ยเดี๋ยวมันจะดี อาจารย์ไม่ใช่คนแบบ ราศีไหนจะถูกหวยรวยเป็นล้านอะไรเงี้ยอาจารย์ไม่ใช่คนแบบนั้นดาวดีก็ว่าดีดาวไม่ดีก็ว่าไม่ดีเนาะนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมส่งให้คนที่ท่านรักแล้วก็เป็นห่วงด้วยนะครับสำหรับดวงครึ่งปีของคนลัคนาราศีเมถุนก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ